สวัสดีครับ มีข่าวดีจะไม่มาบอก ไอ้นี่ก็คือ คลิปนี้ชื่อว่าผมย้ายบ้านครับ ไม่ไหวจริงๆ แต่คนดู 904,431 เพราะว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วส่วนคอมเมนต์เนี่ยที่ว่าเป็น 1,000 แล้วส่วน dislike จะไม่เพิ่มอะไรเลย แล้วส่วนไลค์จะเพิ่มนะฮะ แต่คอมเมนต์บอกว่า อ๋อ คลิปสำหรับบ้านใหม่ของ QT Oppa เหรอ มาจังเลย ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวก็มาไปเองดูสินะ ดูฮะ แต่ว่ามันคลิปนี้เนี่ยว่า QT เนี่ย มันก็เป็นที่กลายเป็นโล่ง มันกลายเป็นไม่มีค่าเลย บ้านไม่มีค่า บ้านที่แรกคือใหญ่อยู่ใช่ไหม บ้านอันนี้บ้านเล็กก็คือเล็ก บ้านใหญ่ครั้งแรกก็บ้านใหญ่ครั้งที่สอง ใช่หรือเปล่าไอ้นี่ไม่แน่ใจ dislike เพิ่มเป็นทั้ง4นะครับ อย่าลืมเว็บนี้ครับ เว็บกดลิงก์เขียนลิงก์ได้เลยหรือว่ากดลิงก์ก็ได้นะครับ การสาเหตุทำให้คนดูเนี่ยเกือบเป็นล้านเลยไอ้นี้ไลค์ยังไม่ถึง 100,000 นะครับ คลิปนี้น่าจะตรงประเด็นให้เพื่อ QT Oppa บ้านใหม่นะครับ แต่ว่านี้เดี๋ยวเจอกันพวกนี้นะครับ ในคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย
1 million likes!